มาแล้วเพื่อนๆ กับรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าพัน บาท โอ้โห ราคาไม่รู้จะถูกไปไหนแล้วนะครับ กับโปรตอน X Aura หนึ่งจุดหก ตัวเทอร์โบปี สองพันสิบสี่ ครับ รถสภาพป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับ สวยๆ ลงตัวทุกมิติ ไปดูคลิปเต็มๆกันนะครับ ทุกคนจะตัดสินใจเลยว่าราคาแบบนี้ซื้อเก็บไปใช้ดีกว่าครับเพื่อนๆ ส่วนอาหลงอะไหล่ไม่ต้องห่วงครับ ทุกวันนี้รถรุ่นนี้มันอยู่ในประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับ อะไหล่พอมีอยู่แล้วนะครับผมแต่รถที่สำคัญมันรถสวยวิ่งน้อยครับเพื่อนๆ โอ้โหครับ ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ มันบวกเทอร์โบเข้าไป ได้สีขาวยอดนิยม โอ้โห มุมท้ายไฟท้ายเนี่ยลงตัวสุดๆ นะ ผมมองดูผมนึกว่าสเปคดากอน แต่ด้านหน้าเนี่ยออกแนวเหมือนคล้ายๆ เหมือนโตโยต้าวิทเพื่อนๆ สวยครับคันนี้นะ ลงตัวสุดๆ เบาะใสๆเลยเพื่อนๆ เบาะผ้านะ ยังไม่ได้มีการฉีกขาดแต่อย่างใดเพื่อนๆ เอาเป็นว่าเป็นรถใช้งานดีกว่าเพื่อนๆ สวยๆเลย เอาไปเที่ยวกันช่วงปีใหม่นั่งกันสบายๆ สามตอนกันเลยทีเดียวครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ จอดที่รามอินทราเพื่อนๆ จองผ่านล้าน สามพัน บาท ใครจองตอนนี้ได้คิวแรกเพื่อนๆ ผมย้ำอย่างนี้นะ ถ้าคิดนานตัดสินใจนานจบไม่ทันครับ เพราะที่นี่เขามีเซลล์มากกว่า สามร้อย คนนะเพื่อนๆ ไม่ทันแน่เลยครับ ต่างจังหวัดอย่าตัดสินใจเยอะ โอนจองวิ่งเข้ามาก่อนไม่งั้นคุณไม่ทันคนที่อยู่ในกรุงเทพครับ สวยๆครับ เอาไปใช้งานครับเพื่อนๆ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท รถดีอยู่แล้วครับเพื่อนๆนะ รีบเลยสวยงามมากๆครับ โอ้โหครับที่นี่นะเหมือนที่บอกครับว่าเป็นศูนย์รถยนต์ ศูนย์รวมรถยนต์แท้ๆนะครับ คุณภาพอีกที่หนึ่ง ส่งรถกันรัวๆวันละห้าลำสิบลำครับเพื่อนๆ ใครสนใจคันนี้ตัดสดเข้ามาครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ โทรมาเลยครับ